ชาวไร่อ้อยเร่งเผาอ้อยครับ ส่งผลทำให้มีเขม่าใบอ้อยหรือว่าหิมะดำปลิวตกเกลื่อนตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชน สร้างความเดือดร้อนหนักให้กับชาวบ้าน หนำซ้ำยังเป็นการสร้างมลภาวะทางเดินหายใจอีกด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางประไพ ประสารพันธ์ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านลำจังหัน ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้โพสต์รูปภาพเศษเขม่าใบอ้อย หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหิมะดำ พร้อมกับมีข้อความโพสต์ลงในกลุ่มเหยี่ยวข่าวเพชรบูรณ์ว่า ขอใช้พื้นที่ประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ ชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากค่ะตอนนี้ ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก มีทั้งที่เป็นภูมิแพ้และเด็กอายุ 11 เดือน เป็นภูมิแพ้ผิวหนังออกจากบ้านยากมาก กรุณาจุดป่าอ้อยให้เบาๆหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย ซึ่งอยากให้ทางโรงงานน้ำตาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาช่วยแก้ไขกัน ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบกับคุณอภัยบูลย์ ภูดวงจิต ชาวบ้านบ้านลำจังหันครับ อยู่บ้านเลขที่ 84/1 หมู่ 1 ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งพาผู้สื่อข่าวเข้าไปดูภายในบ้าน ซึ่งพบว่ามีเศษขี้เถ้าใบอ้อย หรือว่าหิมะดำจากการเผาไร่อ้อย ปลิวเข้าไปภายในบ้าน เกาะติดอยู่กับเสื้อผ้า ฝาชีกับข้าว แล้วก็กระจายเข้าไปเต็มพื้นบ้าน ซึ่งคุณลุงอภัยบูลย์ก็บอกว่ากวาดก็ไม่ไหว กวาดเสร็จแล้วสักพักก็ปลิวเข้ามาอีก เสื้อผ้าบางส่วนที่ซักแล้ว ที่พอจะเก็บทันก็ต้องรีบพับใส่ถุงพลาสติกเอาไว้ ส่วนทุกวันนี้ต้องทนอยู่แบบนี้ต่อไป เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน นางประไพ ประสานพันธ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านลำจังหัน ตำบลสามแยก อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ดังกล่าวก็บอกว่าปัจจุบันนี้มีชาวบ้านเข้ามาร้องเรียนกับปัญหาเศษเขม่าใบอ้อย หรือหิมะดำเกือบทุกวัน และชาวบ้านก็เริ่มป่วยเป็นโรคภูมิแพ้และโรคผิวหนังกันมากขึ้น สาเหตุหลักๆก็มาจากเกษตรกรชาวไร่อ้อย มีการลักลอบเผาอ้อย แม้ว่าทางราชการจะมีมาตรการหนังสือสั่งห้ามเผาอ้อยและให้ดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดก็ตาม แต่ก็ยังมีการลักลอบเผาไร่อ้อยให้เห็นกันทุกวัน ตนจึงอยากวอนขอให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้ เข้ามาแก้ไขปัญหาการลักลอบเผาอ้อย และช่วยหามาตรการที่ชัดเจนมาควบคุมการเผาอ้อย เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ก่อนที่สภาพอากาศจะย่ำแย่และเลวร้ายไปมากกว่านี้ สนับสนุนข่าวโดยศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ สะดวกสบาย 16 สาขาทั่วเพชรบูรณ์ ออกรถกับรัตนเภสัชยานยนต์วันนี้ รับประกันครบถ้วน ออกให้บริการนอกสถานที่สม่ำเสมอ ศูนย์บริการพร้อมช่างทุกสาขา ค่าแรงฟรีตลอดชีพ จัดกับทางร้านหรือไฟแนนซ์ก็ได้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 056 701 777